ผ้าไตรที่ทุกท่านที่มีผ้าไตรนะครับก็ เก็บผ้าไตรไว้กับที่ตัวนะครับส่วนบริวารอย่างอื่นก็เอามาไว้ที่โต๊ะส่วนผ้าไตรเก็บไว้ที่ตัวนะครับแล้วก็ไปนั่งที่เดิมผ้าไตรก็ เก็บไว้นะครับผ้าไตรเก็บไว้แล้วไปนั่งที่เดิมนะครับ
ข้าวอย่าทิ้งนะพี่เจ้า
ให้กลับไปนั่งที่เดิมผ้าไตรนะครับ
ไปให้นก
ผ้าไตร เก็บไว้นะครับผ้าไตรครับ ส่วนบริวารอย่างอื่นก็มาวางไว้ที่เดิมส่วนผ้าไตรให้เราเก็บไว้นะครับ ผ้าไตรเก็บไว้นะครับผ้าไตรเก็บไว้ที่ตัวก่อนนะครับผ้าไตรเก็บไว้ที่ตัวส่วนบริวารอย่างอื่นก็วางไว้ที่โต๊ะนะครับ ส่วนบริวารอื่นก็วางไว้ที่โต๊ะนะครับ ตอนนี้เราได้แห่ องค์ผ้าพระกฐินพระราชทาน ซึ่งในปีนี้ก็ ครอบครัว เชิดฉายนะครับ โดยคุณ นางพรทิพย์เชิดฉายและครอบครัวเป็นผู้ได้รับพระราชทานผ้ากฐินในปีนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ ขอเชิญทุกท่านนั่งประจำที่นะครับนั่งประจำที่
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ตอนนี้ท่านเจ้าภาพ ขอเชิญเจ้าภาพครับไป บันทึกภาพกับท่านกงสุลแป๊บหนึ่งนะครับขอเชิญเจ้าภาพครับ ขอเชิญเจ้าภาพไปถ่ายรูปกับท่านกงสุลแป๊บหนึ่งนะเสร็จแล้วก็ เมื่อถ่ายรูปเสร็จแล้วก็กลับมานั่งกับที่นะครับเพราะเราจะเข้าสู่พิธีการถวายผ้าพระกฐินพระราชทานประจำปีพุทธศักราช 2568 ณ วัดวชิรธรรมปทีปนะครับฝ่ายเครื่องเสียงเตรียมเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับเดี๋ยวจะให้จังหวะ ถ่ายรูปก่อนนะครับเสร็จแล้วก็กลับมานั่งประจำที่นะครับเพราะเราจะเข้า พิธีสำคัญ ในการ ทอดผ้าพระกฐินพระราชทานประจำปี 2568 ซึ่ง คุณพรทิพย์เชิดฉาย คุณพระชุบ ติขะ วิริโยนะฮะคุณสุนิพาคุณติกวันเชิดฉายครอบครัวเชิดฉายเป็นเจ้าภาพ แล้วก็เป็นผู้ได้รับพระราชทานผ้ากฐินพระราชทานนะครับ ครับเมื่อทุกท่าน พร้อมเพรียงกันแล้วนะครับก็เราก็จะเข้าสู่ พิธี ถวายพระกฐินพระราชทานประจำปีพุทธศักราช 2568 นะครับ โอเคครับ ทำใจให้เป็นที่ มีสมาธิสงบนะครับเราจะเข้าสู่พิธีสำคัญในลำดับต่อไปนะครับในโอกาสนี้ก็ขอ เรียนเชิญท่าน ประธาน ผู้ได้รับพระราชทานกฐินพระราชทานในปีนี้นะครับ คุณพรทิพย์ เชิดฉายและครอบครัวนะครับขอเรียนเชิญครับผม ครับในโอกาสนี้ก็ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านได้ยืนขึ้นครับ ครับ เปิดเพลงสรรเสริญพระบารมี
ขอเชิญทุกท่านนั่งลงครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ให้เจ้าภาพพูดอย่างเดียวครับ
ผ้าพระกฐินทาน ผ้าพระกฐินทานกับทั้งผ้าอานิสงสบริวารทั้งปวงนี้ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ กอบด้วยพระราชศรัทธาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานตามที่คุณพรทิพย์เชิดฉายพระชุบติขวิริโยคุณสุนิภาคุณกิตติวรรณเชิดฉาย พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่อาศัยอยู่ในมลรัฐนิวยอร์กและมลรัฐใกล้เคียง ขอพระราชทานมาทอดยังที่ชุมนุมสงฆ์ซึ่งจำพรรษาการท่วนไตรมาส ในอาวาสวิหารนี้ขอพระสงฆ์จงรับผ้าพระกฐินทานนี้ กระทำกฐินนัตถารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตนั้นเถิด
สาธุ ยกผ่านขึ้น
เชิญท่านเจ้าภาพกลับมานั่งที่นะครับ เดี๋ยวพระสงฆ์ท่านจะทำอปโลกนกรรม เป็นลำดับสืบต่อไป
โทษไปนะ เป็นการไหม ตั้งพร้อมกัน ผ้าพระกฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้เป็นของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณประเสริฐทรงพระกรุณาโปรดเกล้า โปรดกระหม่อมพระราชทานผ้ากฐินทานตามที่นางพรทิพย์เชิดฉายพระชุบ ติขวิริโย นางสุนิพา เชิดฉายนางกิติมาเชิดฉาย พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่อาศัยอยู่มลรัฐนิวยอร์กและมลรัฐใกล้เคียงผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้จำพรรษาทวนไตรมาสในอาวาสวิหารนี้ก็แลผ้าพระกฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศและตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นของภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หามีได้มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาตให้แก่พระภิกษุรูปหนึ่งเพื่อกระทำกฐินทานจิตตามพระบรมพุทธานุญาตและมีคำพระอรรถกถาจารย์ผู้รู้พุทธาธิบายสังวรณาไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณมีสติปัญญาสามารถรู้ธรรม8ประการมีบุพกรเป็นต้นพระภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อที่จะกระทำกฐินทานจิตตามพระบรมพุทธานุญาตได้บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใดจงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่พระภิกษุรูปนั้นเทอญ
ผ้าพระกฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพระเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระกิตติญาณวิเทศเจ้าอาวาสวัดวชิรธรรมปทีปผู้ประกอบด้วยศีลสุตาที่คุณเป็นต้น และมีสติปัญญาสามารถเพื่อจะกระทำกฐินถารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเทอญ
สาธุ
เมื่อพระสงฆ์ได้ทำอปโลกนกรรม ได้ยกผ้าพระกฐิน ให้ เป็นมติให้พระเดชพระคุณพระกิติญาณวิเทศเจ้าวาดวัดวชิรธรรมปทีปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็ขอเชิญท่านเจ้าภาพประธานในพิธีถวายเครื่องบริวารพระกฐินนะแต่องค์ของนะครับก็คือพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดนะครับ ขอเชิญครับผมนี่บริวารเลยต่างๆเนี่ยขอเชิญครับ ขอเชิญครับ ครับทั้งบริวาร แต่องค์คองนะครับขอเชิญทุกท่านได้